ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เริ่มแล้ว พายุฝนฟ้าคะนองระลอกใหม่ 26 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน จับตาฝนเพิ่มเริ่มอีสานตะวันออกเริ่มก่อน ฝนถล่มทำน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบางพื้นที่ ส่วนวันนี้ฝนเน้นภาคกลางทางตอนบน อีสานทางตอนบนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง ของวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม โดยในวันนี้นะครับ แอดมินจะพามาติดตามสภาพอากาศในวันนี้ และในอีก 10 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวกันนะครับ โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ส่วนมากจะเน้นบริเวณภาคกลางทางตอนบน อีสานทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับในวันนี้ ซึ่งปัจจัยของฝนในวันนี้นะครับร่องมรสุมกำลังอ่อน พัดผ่านภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย คลื่นลมทะเลยังมีกำลังแรงนะครับในวันนี้ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งนะครับ จนถึงวันนี้ 24 พฤษภาคม 2565 โดยกลุ่มฝนที่ตกนะครับ บริเวณภาคกลางทางตอนบน ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ และอีสานทางตอนบน และอีสานฝั่งตะวันออก จะเน้นการตกในช่วงดึกจนถึงเช้านะครับ ส่วนภาคเหนือ อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ จากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 26 พฤษภาคม จนถึง 2 มิถุนายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ระวังคลื่นลมแรงนะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูง โดยเฉพาะบริเวณทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับ ขอให้ระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ ส่วนในช่วงนี้ ลักษณะของฝนที่ตกส่วนมาก จะตกแค่แป๊บเดียวนะครับ จะเป็นฝนตกแบบวิ่ง ยังไม่พอได้รับน้ำได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรม และในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนเลยนะครับในช่วงนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ